สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องบ้านของนัทนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาทำก๋วยเตี๋ยวซี่โครงลูกชิ้นหมูนะคะ หน้าตาน้ำก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลยนะคะ ทำไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแม่น้องปรุงยังไงนะคะ ใส่อะไรบ้าง นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวพร้อมทานแล้วนะคะ แม่น้องก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะ 5 ลิตรนะคะ หรือ 5,000 ml นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมทุบลงไป 5 ช้อนโต๊ะ ต้นผักชีทุบนะคะ 5-6 ต้น เวลาซื้อเนี่ยเลือกซื้อต้นที่ยาวๆนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แม่น้องก็จะใส่กระดูกลงไป 500 กรัมนะคะ และกระดูกซี่โครงหมูนะคะ อีก 500 กรัมนะคะ รวมเป็น 1,000 กรัม หรือว่า 1 กิโลนะคะ หรือว่าใครจะใช้ซี่โครงหมูอย่างเดียวก็ได้นะคะ 1 กิโล ต้มให้เดือดนะคะ แม่น้องก็จะปรุงด้วยซุปหมูก้อนนะคะ 5 ก้อน ซอสเห็ดหอม 1 ถ้วยตวง ซีอิ๊วขาวฝาส้ม 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลกรวด 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แค่ 3 อย่างนะคะ ต้มเคี่ยวไปประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะเวลาเราจะทานเราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปครึ่งกิโลนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นสีที่ได้มาจากซอสเห็ดหอมกับซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็จะมาลวกก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ผักตามชอบนะคะ วันนี้แม่น้องใส่เฉพาะผักกาดขาวอย่างเดียวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวจะหอมอร่อยนะคะ มาจาก 1 น้ำซุปนะคะ 2 กระเทียมเจียวนะคะ เราต้องเจียวเองนะคะ ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าเจียวกระเทียมเนี่ย กระเทียมจะมีกลิ่นหอมนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมขึ้นฉ่ายนะคะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวที่แม่น้องทำก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านของนัทของแม่น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ